สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือว่ากาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่หนึ่งร้อยสามหลายคนถามนะฮะว่าพี่ครับเลิกทำหรือยังจริงๆแล้วผมไม่ได้เลิกทำนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะมีน้องคนหนึ่งที่คอยแปลให้ผมคือในตอนแรกผมเนี่ยก็แปลมังงะเรื่องนี้เองนั่นแหละจนนี่มีน้องคนหนึ่งนะฮะอาสาขอแปลให้มันแปลได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ตอนมั้งมันก็เริ่มหายชแวบชแวบไปอ่ะสุดท้ายแล้วพอผมกลับมาแปลเนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยประติดประต่อไงเพราะฉะนั้นแล้วที่เห็นหายที่สองอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรเนี่ยผมคนแปลมันหายหัวไปตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้เนี่ยฝั่งของอัศวินราชาเธออัศวินมอร์ทาสเนี่ยก็ได้พาอัศวินตนอื่นนะฮะมาดักซุ่มโจมตีเพอร์ซิวัลเสียงอัศวินตนหนึ่งเนี่ยก็ได้พูดออกมาเซอร์มอร์ทัชเจ้าอัศวินในคำทำนายนั่นจะเดินผ่านถนนเส้นนี้จริงงั้นเหรอตัวของมอร์ทาสเนี่ยก็ได้ตอบกลับใช่ใจท่านราชาเธอได้มีการบอกมาคำทำนายใหม่นั่นเลยคือเจ้าผู้ใดในคำทำนายนั่นน่ะจะมาถึงที่เมืองดาวไมลี่ก่อนช่วงเย็นงั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วในตอนนี้น่ะก็เริ่มใกล้ถึงเวลาแล้วพวกเราตอนนี้ก็น่าจะพอเห็นวี่แววบ้างแล้วนี่แบ็คล่าสิ้นคำพูดนั้นอัศวินตนหนึ่งนะฮะที่มีนามแบ็คล่าเนี่ยก็ได้บางอย่างมารับทราบครับและจากนั้นเนี่ยอัศวินตนนั้นนะฮะก็ได้หยิบกล้องในการส่องทุกๆการมองเห็นแม้จะกว้างแค่ไหนทุกอย่างเนี่ยจะมองชัดไม่เพียงแค่นั้นแม้แต่เสียงเองนะเราก็จะได้ยินและขณะที่แบ็คล่าเนี่ยกำลังส่องอยู่เหมือนว่าตอนนี้แบ็คล่าจะเห็นแล้วนะฮะกลุ่มของเพอร์ซิวัลตอนนี้เนี่ยกำลังพูดคุยกันเสียงเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ว่าแต่ว่าเราจะไปไหนกันนะแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อพวกเรากำลังจะไปที่ดาวแมรี่ซึ่งเมื่อแบ็คล่าได้เห็นและได้ฟังเนี่ยตัวของแบ็คล่าก็ได้พูดออกมาบิงโกตอนนี้ผมพบเจอแล้วเป้าหมายทั้งสี่อัศวินในคำทำนายอืมแต่ว่าเหมือนจะมีอยู่คนหนึ่งผู้หญิงที่นำหน้าในการเดินทางเดี๋ยวก่อนนะหล่อนนะคือเผ่าปีศาจไม่ใช่งั้นเหรอซึ่งเมื่อมอร์ทาร์ได้ฟังแบ็คล่าพูดอย่างนั้นมอร์ทาร์ก็ได้พูดออกมาอย่าได้พลาดการสนทนาของนางผู้หญิงตนนั้นจากนั้นภาพตัดมาหากลุ่มของเพอร์ซี่เสียงเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ว่าแต่ว่าเธอรู้จักฉันงั้นเหรอแบบว่าเคยเจอฉันมาก่อนเหรอซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นปีศาจดิโอเนี่ยก็ได้ตอบกลับ แหมเธอจำอะไรไม่ได้จริงๆเลยงั้นเหรอถึงแม้ว่าในตอนนี้ตัวฉันน่ะจะอยู่ใกล้ตัวนายแต่นายก็ยังจำไม่ได้จริงเหรอซึ่งมาสิ้นคำพูดของปีศาจดิโอแอนเน่เนี่ยก็เดินมาถามนี่เพอร์ซี่นี่นายจำผู้หญิงที่สวยขนาดนี้ไม่ได้เชียวงั้นเหรอทำให้ตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้คิดอืมจริงๆแล้วฉันก็อยู่คนเดียวกับคุณปู่ที่เกาะนิ้วเทวะเป็นระยะเวลาสิบหกปีแล้วพองั้นแล้วก็ไม่น่าจะตัวของแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดแทรก แต่ว่าหล่อนนะไม่ได้โกหกนะจากนั้นนาซีเนี่ยก็ได้พูดเสริม จะว่าไปแล้วเพอร์ซี่นายรู้จักภาษาปีศาจด้วยนี่นะและขณะที่สามคนนี้กำลังคุยกันอยู่เสียงของปีศาจดิโอเนี่ยก็ได้พูดออกมาเอาละถึงแล้ว นี่คือถนนไปสู่ดินแดนเผ่าปีศาจแต่เหมือนในตอนนี้ตรงหน้าพวกเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับหินกลวงๆเท่านั้นเสียงของชิออนเนี่ยก็ได้โวยวายออกมาอะไรกันเล่านี่มันทางตันไม่ใช่หรือไงนะจะตกติกเล่าเหรอซึ่งเหมือนปีศาจดิโอที่ฟังเนี่ยก็ไม่สนใจนะฮะอีโอเนี่ยก็ได้พูดกับเพอร์ซี่ไปว่าถ้างั้นแล้วก็เอามือมาลองแตะที่หินดูสิจากนั้นเมื่อเพอร์ซี่ได้พยายามในการนำมือแตะที่หินเนี่ยมือเขาตอนนี้นะฮะก็ได้ผุดเข้าไปในก้อนหินเรียกได้ว่าตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยเหวอมากเอ๋ และไม่ใช่เพียงแค่เพอร์ซี่เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ตกใจเช่นกันเพอร์ซี่โดนหินดูดเหรอและเหมือนขณะที่แต่ละคนเนี่ยกำลังตื่นตระหนกกันอยู่นั้นเสียงกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมาเอาเป็นว่ามันคือประตูที่ได้ซ่อนอยู่ในภาพลวงตาโอเคและจากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พยายามในการมุดหน้าเข้าไปซึ่งเมื่อเพอร์ซี่ได้มุดหน้าเข้ามานะฮะตัวเขาก็ได้เห็นบันไดทอดยาวมากๆลงไปที่ชั้นใต้ดินมีถนนอยู่ด้วยแฮะเหมือนแบบกำลังพุ่งไปที่ชั้นใต้ดินน่ะซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นกลุ่มของเพอร์ซี่ตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาจากนั้นเสียงของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาจะว่าไงดีเอาเป็นว่าโคตรสูงเลยจากนั้นชิออนเนี่ยก็ได้พูดต่อ นี่คือทางเข้าของดินแดนปีศาจจริงดิแต่แล้ววินาทีนั้นเหมือนชิออนเนี่ยจะเริ่มฉุดใจคิดเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วเธอจะพาฉันมาทำสักกระเบือยันเรือรบทำเผือกอะไรที่ในแดนเผ่าปีศาจกันหรอฟะอ่านปากสิฟะพวกเรานะต้องการไปที่คาเมลอตสิ้นคำพูดนั้นปีศาจดิโอเนี่ยก็ได้ตอบกลับมีถนนเส้นหนึ่งบนโลกเผ่าปีศาจนะสามารถไปถึงคาเมลอตได้เส้นทางนั้นมีคนอื่นที่นี่นะพอทราบเรื่องนั้นแต่ว่าตัวฉันเองนะไม่ทราบหรอกจากนั้นนาซีเนี่ยก็ได้พูดมาก็คือเราต้องเดินลงไปข้างล่างงั้นเหรอและก็เวนเนี่ยก็ได้พูดต่อถ้าเกิดไม่อยากเดินนะก็แค่กระโดดและแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดแทรก เธอน่ะเลิกล้อเล่นได้แล้วจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดออกมาแต่ว่าถ้าเกิดเส้นทางมันแบบนี้แล้วก็ม้าอย่างซิลแวนน่ะเดินลำบากแน่ทีซันที่นำม้ามาด้วยเนี่ยก็ได้พูดออกมาเช่นกัน นั่นสินะแบบนี้คงไม่สามารถพาไปได้แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดแทรก นี่พวกเธอสองคนน่ะไว้ฉันจัดการเองหืม ดอนนี่เหรอและขณะที่ในตอนนี้แต่ละคนเนี่ยกำลังพยายามเดินลงข้างล่างเสียงของแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดออกมา
ดอนนี่เหรอ
พยายามเดินให้ดีล่ะดูตรงเท้าให้ดีก่อนแล้วค่อยเดินและเผื่อใครกลัวความสูงนะไม่ต้องมองไปข้างล่างชิออนตอนนี้ที่กำลังเดินเนี่ยก็ได้พูดออกมา ไม่แฟร์ซะเลยนะไอโซและเหมือนการที่ทางเดินกำลังสว่างอยู่เนี่ยจะเกิดจากสปิริตไฟของชิออนซึ่งเหมือนตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกำลังนำหน้านาซีนี่นาซีหลับตาสิมันอันตรายนะและจากนั้นภาพมาตัดมาหาดอนนี่ดอนนี่ตอนนี้นะกำลังใช้ telekinesis ในการควบคุม ตั้งสมาธิตั้งสมาธิซึ่งแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดต่อ ทำทุกอย่างเป็นทีละ step step นะดอนนี่และที่ดอนนี่กำลังทำอยู่ในตอนนี้เลยคือการขยายม้าสองตัวลงไปด้วยม้าสองตัวนี้เนี่ยคือหนึ่งม้าของเจ้าชายทิซันและสองม้าของแอนเน่นั่นก็คือไอ้ม้าโง่ซิลแวนส่วนซิลแวนที่กำลังลอยตัวด้วยพลังเวทของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาฮิ ยังกับบินได้เลยฮิ แต่แล้ววินาทีนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้ดุนี่แกน่ะอยู่เฉยหน่อยสิฟะฉันไม่เคยเคลื่อนย้ายวัตถุสองชิ้นมาก่อนนะเฟ้ยและขณะที่ดอนนี่เนี่ยกำลังดุไอ้ม้าโง่ซิลแวนจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็รีบปกป้องพวกเราตอนนี้เชื่อใจนายได้ไหมเนี่ยดอนนี่ดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดกับเงียบเลยเธอน่ะฉันกำลังใช้สมาธิอยู่เฟ้ยซึ่งเหมือนขณะที่ดอนนี่เนี่ยกำลังใช้พลังตัวของแลนสล็อตตอนนี้เนี่ยก็ได้อ่านใจเหมือนดอนนี่กำลังคิดว่าในตอนนี้นะยังไม่ดีเท่าที่ควร ตัวเราต้องแข็งแกร่งขึ้น และแข็งแกร่งมากกว่านี้ นั่นก็เพื่อในส่วนของเจดด้วยแต่แล้ววินาทีนั้นเจ้าชายทิสซันเนี่ยก็ได้พูดมาขอโทษด้วยแลนสล็อตถ้าเกิดตัวฉันไม่ไร้ค่าแบบนี้แล้วก็ บางทีแล้วเจดอาจจะไม่ต้องตายเขาอาจจะได้มาที่นี่กับพวกเราด้วยจริงๆแล้วนายนะควรกลับไปที่อาณาจักรเบนวิทเพื่อไปหาพ่อแม่ไม่ใช่หรอซึ่งแลนสล็อตที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกับ นายในตอนนี้เศร้าเชียวนะ มีสติหน่อยเจ้าชาย สิ้นคำพูดนั้นไอโซเนี่ยก็รีบพูดออกมาเซอร์แลนสล็อตนะพูดถูกแล้วค่ะ ในตอนนี้พวกเรายังคงอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นที่เราควรทำเลยคือทำหน้าที่เพื่อเจดค่ะ คือ คือว่าเจ้าชายทิสซันนะไม่ได้ผิดอะไรเลย และถ้าเกิดเจดยังอยู่แล้วก็เจดก็ต้องพูดอย่างนี้เช่นกัน ซึ่งทิสซันที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดออกมาไอโซ จากนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดต่อไอโซนะพูดถูกแล้ว พวกเราในตอนนี้นะแชร์ทุกอย่างร่วมกัน พอแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือ ไปที่คาเมลอตให้ได้ และหยุดราชาอาเธอร์ สิ้นคำพูดนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา ตอนนี้พวกเราน่ะลงเรือลำเดียวกันแล้ว ใช่ไหมล่ะเพอร์ซิวัลซึ่งเหมือนเมื่อเพอร์ซี่ได้ยินเนี่ยเพอร์ซี่ในตอนนี้นะฮะจะแรงงงๆฮะจากนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดย้ำพวกเราในตอนนี้น่ะลงเรือลำเดียวกันแล้วไงแลนสล็อตที่เห็นเพอร์ซี่เงียบอยู่เนี่ยก็ได้พูดออกมา เหมือนว่าตอนนี้จะมีคนหนึ่งในกลุ่มพวกเราที่ไม่เคยเข้าใจบ้าอะไรเลย จากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา คือแบบพวกเราจะเคลื่อนที่แบบแบบเรือเหรอ และแล้วภาพของมังงะก็ได้ตัดมาในตอนที่กลุ่มของเพอร์ซี่เนี่ยมาถึงพื้นแล้ว เสียงของปีศาจดีโอเนี่ยก็ได้พูดออกมา ไม่ต้องกังวลหรอกนะเพราะว่าในตอนนี้พวกเราน่ะใกล้แล้ว ใกล้เข้าสู่ดินแดนเผ่าปีศาจแล้ว อืมลองมองสิ ตรงนั้นอาจจะมีแสงอยู่ แสงแสงนั้นเลยคือทางเชื่อมระหว่างดินแดนเผ่าปีศาจนะจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา งั้นก็แปลว่าในตอนนี้พวกเรานะต้องเผชิญหน้ากับสองปัญหาสินะ สิ่งแรกเลยคือมิอาสมาของดินแดนเผ่าปีศาจ ว่ากันว่าความมืดของมิอาสมานะจะเติมเต็มแค่เผ่าปีศาจเท่านั้น ดังนั้นแล้วเผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่นะจะถูกกัดกิน ทั้งร่างกายและความคิด เพราะฉะนั้นแล้วพวกนายน่าจะพอคิดได้อยู่ ว่ามนุษย์เนี่ยจะเป็นยังไง แต่แล้ววินาทีนั้นปีศาจดีโอเนี่ยก็ได้พูดออกมา นั่นแหละจุดสำคัญ เหมือนว่าในตอนนี้ตัวเราเนี่ยจะลืมมันไปเลย แต่แล้ววินาทีนั้นเจ้าชายทิสซันเนี่ยก็ได้พูดออกมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง สิ้นคำพูดนั้นทิสซันก็ได้ร่ายเวท โดยเวทนี้มีชื่อท่าว่าเซนคอร์สและเมื่อพลังเวทนี้ที่ถูกร่ายเหมือนว่าในตอนนี้แต่ละคนนะฮะจะมีพลังออร่าบางอย่างคอยปกคลุมร่างกาย เสียงกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา พลังเวทนี่เลยคือ แสงศักดิ์สิทธิ์ถ้าอย่างนั้นด้วยพลังเวทนี่นะพวกเราก็น่าจะพออยู่ได้ประมาณหนึ่งวัน แต่แล้ววินาทีนั้นทิสซันเนี่ยก็ได้พูดแทรก เออแบบว่าโทษทีนะ คือถ้าเกิดเป็นท่านแม่แล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งน่ะ แต่ฉันน่ะหกชั่วโมง เฮ้แต่แล้วตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ถามกเวนต่อ ว่าแต่ว่าปัญหาสองคืออะไรล่ะ และจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา เฮ้ย หัวนายนี่มันเป็นสมองพุดดิ้งหรือไงกัน งั้นตัวนายก็ฟังไว้ ปกติแล้วสี่เผ่าพันธุ์น่ะจะมีการทำสงครามกัน ซึ่งนี่น่ะคือเรื่องเมื่ออดีต แต่ว่าเรื่องเมื่ออดีตน่ะได้มีการเกิดขึ้นมาประมาณ สามพัน ปีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ในตอนนี้สงครามมาจบไปไม่ได้แปลว่า พวกเขาในตอนนี้น่ะจะต้อนรับเราเข้าดินแดนเผ่าปีศาจเข้าใจ ซึ่งว่าสิ้นคำพูดนั้นนีโอเนี่ยก็ได้พูดต่อที่เธอพูดมาน่ะถูกแล้ว ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นแล้วการเข้ามาที่นี่เนี่ยก็ยังอันตรายอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วพวกเธอจะยังเข้าไปอยู่หรือเปล่าล่ะ สิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็รีบพูดออกมาเลย รีบไปเถอะ ดอนนี่ตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตก ไม่ลังเลเลยนะ จากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดเสริม แลนสล็อตว่าไงก็ว่างั้นแหละ ไปกันเลย และเหมือนตอนนี้กลุ่มของเพอร์ซี่เนี่ยก็เริ่มเดินทางต่อ ขณะที่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังเข้ามาที่ดินแดนเผ่าปีศาจ เหมือนว่าตอนนี้พวกเขานะฮะกำลังถูกจ้องมองด้วยอะไรบางอย่าง และปีศาจตอนนั้นที่กำลังจ้องมองเลยคือเบลเลียน เสียงเบลเลียนเนี่ยก็ได้พูดออกมา ข้าสัมผัสได้ถึงการมาถึงในประตูเกต สองสองศูนย์ จากนั้นเสียงของราชาปีศาจเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ใครมากัน และเบลเลียนเนี่ยก็ได้พูดต่อ ตอนนี้ตัวข้าต้องขอประทานอภัยด้วย เพราะว่าข้าตอนนี้ก็ไม่อาจทราบว่ากลุ่มที่ได้มาถึงนะจะเป็นกลุ่มของมนุษย์ หรือความจริงแล้วมนุษย์พวกนั้นมาจากอาณาจักรคาเมลอตพอถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วข้าใช้มันเข้าใจได้ถึงความเสียใจจากสิ่งที่มันได้ทำลงไป เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้พวกเราควรทำอย่างไรกันดีครับ ท่านราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นเสียงของเซลดิสเนี่ยก็ได้พูดกลับไป หน้าที่ของเจ้าเบลเลียน จับกลุ่มพวกมันมา และส่งตัวมันมาให้ข้า และมังงะตอนที่หนึ่งร้อยสามก็ได้จบลงไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ